แล้วกับผู้ใหญ่บ้านครับ เพื่อจะสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ดู ตอนนี้กำลังสร้าง ตำรานะครับตำราเพื่อ เมื่อเป็นศูนย์การศึกษาแหล่งเรียนรู้ก็ต้องมีตำราให้ชม นะครับ เพื่อให้นักศึกษา และคนทั่วไปได้มาชม มาดูงานครับ ทำเป็นแหล่งเรียนรู้
บอกสักหน่อยได้ไหมครับว่าอยู่ตรงไหนครับแหล่งนี้
อยู่ ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรหมู่ที่3บ้านปากของใต้ครับ
เผื่อเขาจะคนทั่วประเทศหรือคนไทยในต่างประเทศที่เขาสนใจพระเครื่อง อยากจะโทรศัพท์มาหา
โทรมาได้ครับ 0896412543 ครับ
เราพร้อมที่จะจัดจำหน่ายด้วย
ครับจัดจำหน่าย
ให้เช่าด้วย
ครับแล้วก็
นะครับ
ทำเป็นของชำร่วยได้
ครับผม
สั่งทำได้ หมดครับ
ครับ ท่านผู้ฟังที่ท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะครับนำเสนอเรื่องดีมีคุณค่าลักษณะนี้นะครับ พระของเซียนโป้ยนี่ผมยอมรับว่าสวยมากแล้วก็เหมือนกับของจริงมากที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านต้องการจะติดต่อก็ติดต่อมาที่เซียนโป้ยตามโทรศัพท์ที่บอกข้างต้นนะครับ สำหรับวันนี้ รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมตอนพระเครื่องที่พบในเมืองกำแพงเพชรนะครับลาท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ